สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัด ห้าจุดสอง ในเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังในเนื้อหามสองนะคะทุกคนก็ไปดูเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คลิปนี้จะเป็นข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่หนึ่งจะเห็นว่าเป็นกำลังซ้อนกำลังนะคะทุกคนข้อนี้จะใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังข้อนี้นั่นก็คือสมมุติ a ยกกำลัง m เนี่ยทั้งหมดยกกำลัง n แบบนี้นะคะคือถ้าเป็นกำลังซ้อนกันแบบนี้เราสามารถนำเอาเลขชี้กำลังอ่ะคูณกันได้เลยนะคะก็คือ m อ่ะกับ n เนี่ยคูณกันเลยแบบนี้และข้อนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเอาศูนย์คูณกับศูนย์ได้เลยซึ่งศูนย์คูณกับศูนย์เนี่ยก็เป็นศูนย์และอะไรก็ตามแต่นะคะที่ยกกำลังศูนย์มันก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะข้อนี้ก็ตอบได้เลยนะคะโอเคนะต่อไปนะคะทุกคนไปดูข้อที่สองได้เลยค่ะข้อที่สองนี่ถ้าเป็นหลายตัวแบบนี้เราก็สามารถที่จะกระจายได้นะคะทุกคนข้อนี้จริงๆเรามองแบบเป็นก้อนก้อนหนึ่งแล้วยกกำลังศูนย์อะไรก็ตามแต่ที่ยกกำลังศูนย์เนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งคือตอบแบบนี้เลยก็ได้หรือว่าเราจะใช้คุณสมบัติอันนี้ก็ได้นะคะกระจายศูนย์เข้าไปแบบนี้มองแบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะคะก็เป็นสามยกกำลังศูนย์แบบนี้ค่ะเท่ากับ a ยกกำลังสองไปคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์ b ยกกำลังสองคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์แบบนี้ค่ะสามกำลังศูนย์ก็เป็นหนึ่ง a ยกกำลังศูนย์ก็เป็นหนึ่ง b กำลังศูนย์ก็เป็นหนึ่งดังนั้นหนึ่งคูณกันสามตัวก็เป็นหนึ่งแบบนี้หรือว่ามองเป็นก้อนใหญ่ๆเลยก้อนใหญ่ๆเลยแบบนี้ทั้งก้อนเลยยกกำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งจบแล้วแบบนี้ก็ได้นะคะโอเคนะต่อไปค่ะไปดูข้อที่สามนี่กำลังซ้อนกันแบบนี้นะคะสามารถที่จะเอามาคูณกันได้เลยก็คือลบสามคูณกับลบสองคือเอาเลขชี้กำลังอะคูณกันได้เลยแบบนี้ค่ะก็จะได้เป็นห้านะคะลบกับลบนะคะก็เป็นบวกดังนั้นสามคูณสองก็เป็นหกก็ตอบเลยค่ะหรือนะคะห้ายกกำลังหกเนี่ยถ้าเรานำไปกระจายกันนะคะคือห้าคูณกันหกครั้งเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะทุกคนลองไปคูณดูเนาะโอเคต่อไปค่ะไปดูข้อที่สี่ได้เลยค่ะข้อที่สี่นะคะทุกคนนี่ถ้าในกรณีที่มันมีคูณหลายตัวแบบนี้นะคะเราดูตัวที่มันฐานเหมือนกันก่อนที่ยังฐานไม่เหมือนกันนะคะเราก็ติดไว้ก่อนนะคะก็คือเจ็ดยกกำลังสองคูณกับห้ายกกำลังอ่าลบสี่คูณกับห้ายกกำลังลบหกแบบนี้คือเราเอาสองตัวนี้มันมาคูณกันเลยก็จะได้เป็นลบสี่บวกหกแบบนี้ค่ะเอาเลขชี้กำลังมันมาอ่าบวกกันเพราะมันคูณกันอยู่เนาะก็เป็นห้ายกกำลังสองแบบนี้ค่ะทีนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่าถ้าใช้คุณสมบัติของเลขชี้กำลังเนี่ยคือว่ามัน เลขชี้กำลังน่ะมันเหมือนกันนะคะ แปลว่าเราสามารถที่จะรวบฐานได้เลยค่ะแบบเนี้ย นี่ก็จะง่ายขึ้นก็จะเป็นเจ็ดคูณกับห้านะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองแบบเนี้ย นี่คือความง่ายของสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ จะทำให้ตัวเลขในการคูณเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เจ็ดคูณห้าก็เป็นสามสิบห้า ก็จะได้เป็นสามสิบห้ายกกำลังสองนะคะทุกคน หรือนะคะ หรือสามสิบห้าคูณกันสองครั้งจะได้เป็น อ่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้านะคะ ลองไปคูณดูนะ โอเคนะคะ สำหรับข้อที่สี่ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ห้าเลยค่ะ นี่ข้อที่ห้านะคะ ก็กระจายเข้าไป กระจายเข้าไป ถ้าเป็นกำลังแบบนี้นะ ก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบหนึ่งนะคะ คูณกับลบสองแบบเนี้ย และก็คูณกับสาม ตรงนี้ถูกกระจายเข้ามาสองคูณกับลบสองนะคะ นี่ก็จะได้เป็นสองนะคะ ลบหนึ่งคูณกับลบสองก็เป็นสองคูณกับสามลบสองคูณกับสองนะคะ ตรงนี้ลบสองคูณกับสองตัวนี้ก็เป็นลบสี่แบบนี้ค่ะ ก็หาผลลัพธ์ออกมานะคะ เขาให้หาผลลัพธ์เนาะ ก็เป็นสองกำลังสี่นะคะ ก็เป็นสี่ส่วนนะคะสามยกกำลังลบสี่เนี่ย เราสามารถใช้คุณสมบัติของเลขชี้กำลังได้ มันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามกำลังสี่แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสี่นะคะ ส่วนด้วยสามกำลังสี่ก็คือสามคูณกันสี่ครั้งก็เป็นแปดสิบเอ็ด ดังนั้นก็ตอบได้เลยค่ะ สี่ส่วนด้วยแปดสิบเอ็ดนะคะ ทุกคนสำหรับข้อที่ห้าเนาะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่หกได้เลยค่ะข้อที่หกนะคะ ก็กระจายเหมือนเดิม กระจายเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบสามนะคะ คูณกับลบหนึ่งแบบเนี้ย เราสามารถที่จะกระจายเลขชี้กำลังแบบเนี้ยไปได้ แล้วก็คูณกับสี่นะคะ ยกกำลังลบหนึ่งนะคะ คูณกับลบหนึ่งแบบเนี้ยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นตรงนี้นะคะ ก็คือสองลบสามคูณกับลบหนึ่งนะคะ ก็เป็นสามคูณกับสี่ลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งแบบเนี้ยค่ะทีนี้สองยกกำลังสามเนี่ยมันคืออ่าแปดถูกปะหรือว่าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปเลขชี้กำลังก็ได้นะคะ ก็เป็นสองกำลังสามคูณกับสี่กำลังหนึ่งก็คือสี่ใช่ไหม เราก็เขียนให้อยู่รูปเลขยกกำลังก็คือสองยกกำลังสองแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นสองยกกำลังห้าหรือนะคะ หรือเราตอบเป็นสองคูณกันห้าครั้งก็เป็นเท่าไหร่สิบสองแบบนี้ค่ะ ก็ตอบเลยนะคะสำหรับข้อที่หกเนาะข้อที่เจ็ดนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าสังเกตก่อนในวงเล็บเนี่ยสามารถคูณกันได้นะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าฐานอ่ะมันเท่ากัน จริงๆเก้าเนี่ยสามารถทำให้เป็นฐานสามได้นะคะ ซึ่งเก้าเนี่ยมันคืออ่าสามยกกำลังสองแบบนี้เนาะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งแบบเนี้ย นี่นะคะ คือเก้าตรงนี้คือสามยกกำลังสอง แล้วกำลังลบหนึ่งซ้อนอีกรอบหนึ่งส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นสามกำลังห้าคูณกับสามกำลังลบหนึ่งอ่ะครูเขียนติดไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ ซ้อนกันนะคะสามารถนำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลยก็จะเป็นสามยกกำลังสองกับลบหนึ่งคูณกันก็เป็นลบสองนะคะ นี่ ทั้งหมดยกกำลังสองซึ่งจะเห็นว่าฐานเหมือนกันแล้วค่ะทุกคนซึ่งเลขยกกำลังเนี่ยกำลังคูณกันอยู่ ก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันแบบนี้เลย นี่นะคะแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองอย่าลืมนะคะก็จะเป็นสามดูนะคะลบสองบวกกับห้าตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ ก็ลบกับลบรวมกันก่อนก็ได้ค่ะลบสองบวกกับลบหนึ่งก็เป็นลบสามลบสามไปบวกอีกห้าก็เป็นสองนะคะก็จะเป็นสามกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะซ้อนกันอยู่ก็ นำเลขชี้กำลังมาคูณกันสอง สองก็เป็นสี่นะคะหรือนะคะเราจะตอบได้อีกแบบหนึ่งก็คือสามคูณกันสี่ครั้งเนี่ยก็คือแปดสิบเอ็ดนั่นเอง นะคะนี่คือข้อที่เจ็ดนะคะทุกคนต่อไปค่ะไปดูข้อที่แปดได้เลยค่ะ นี่ข้อที่แปดนะคะจะสังเกตว่า ฐานนะคะเราสามารถที่จะทำเราสามารถที่จะคูณกันได้ก่อนคือ ฐานนะคะเราสามารถทำให้ฐานมันเหมือนกันได้ก่อนคือแปดเนี่ย ทำให้เป็นฐานสองได้คือสองคูณกันสามครั้งก็คือสองยกกำลังสามถูกปะ ส่วนตรงนี้นะคะนี่มันซ้อนกันแบบนี้เราก็ จัดการก่อนก็คือสองยกกำลังสาม คูณกับลบหนึ่งตรงนี้ก็เป็นลบสาม ต่อไปคูณกับ สิบหกนะคะก็คือสองยกกำลังสี่ถูกปะทั้งหมดไปยกกำลังอะไรอีกคะลบหนึ่งแบบเนี้ย อ่ะต่อไปนะคะห้ายกกำลังลบสี่แบบเนี้ยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะลบสอง ทั้งหมดยกกำลังลบสองทีนี้นะคะจะเห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันหารเหมือนกันหารเหมือนกันหารเหมือนกันนะคะนี่เราก็จะได้เป็นสองกำลังสามคูณกับสองกำลังลบสามตรงนี้นะคะคูณกันก่อนสี่คูณกับลบหนึ่งตรงนี้ค่ะก็เป็นสองยกกำลังลบสี่ค่ะคูณกับห้ายกกำลังลบสี่ทั้งหมดยกกำลังลบสองค่ะ นี่นะคะตื้อฐานเหมือนกันหมดแล้วนะคะตรงนี้ ก็เป็นสามบวกกับลบสามก็เป็นศูนย์ ศูนย์ไปบวกกับลบสี่ก็เป็นลบสี่แบบเนี้ย คูณกันอยู่นะคะก็คูณกับห้ายกกำลังลบสี่ค่ะทั้งหมดยกกำลังลบสอง แบบนี้ค่ะคือจะเห็นว่าตรงเนี้ย คือมันมีเลขชี้กำลังที่มันเหมือนกันดังนั้นเราสามารถที่จะรวบฐานได้อะทุกคนมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นอ่าสองคูณห้าแบบนี้ค่ะทั้งหมดยกกำลังลบสี่แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เราพิจารณานี่คือก้อนก้อนนี้นะ และอย่าลืมไปทั้งหมดยกกำลังลบสองอีกแบบนี้ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นสิบยกกำลังลบสี่ทั้งหมดยกกำลังลบสองซึ่งจะมีค่าเท่ากับสิบยกกำลังตรงนี้ซ้อนกันนะคะลบสี่คูณกับลบสองก็เป็นแปดแบบนี้ค่ะ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อที่แปดเนาะก็จะค่อนข้างที่จะยาวหน่อย ก็โดยการพิจารณาฐานก่อนนะคะทุกคน ต่อไปค่ะไปดูเก้าข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้า นี่ข้อที่เก้านะคะก็จะว่าจะเห็นว่ามีตัวแปรติดอยู่ แล้วก็พิจารณาตัวที่มันฐานเหมือนกันก่อน คือจับกลุ่มกันอะก็สี่กำลังสองคูณกับสี่กำลังลบหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณกับ a กำลังลบสองแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นสี่ยกกำลังนะคะ ยกกำลังหนึ่งถูกปะคูณกับ a ยกกำลังลบสองแต่เวลาเราจะเขียนแบบนี้ให้เราละเครื่องหมายคูณ และก็เลขชี้กำลังที่มันเป็นหนึ่งนะคะ ก็เขียนแค่สี่เฉยๆ แล้วก็เขียน a ยกกำลังลบสองติดไว้แบบนี้เลยนะคะสำหรับข้อที่เก้าเนาะ โอเคนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สิบเลยค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว นี่ข้อที่สิบนะคะ ก็ดูที่ฐานก่อนนี่ จะเห็นว่ามีฐาน a ฐาน a ฐาน a ซึ่งเหมือนกันเลยและกำลังคูณกันอยู่นะคะ ก็จะได้เป็นสองนะคะ คูณกับ a นะคะละเครื่องหมายคูณไว้เลย ก็คูณกันอยู่ก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังลบสาม จบแล้วก็เป็นสองคูณกับ a นะคะสองบวกสามเป็นห้า ห้าไปบวกกับลบหนึ่งตรงนี้ก็เป็นสี่ก็เป็นอ่า a ยกกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังลบสามค่ะ แล้วเราอ่ะสามารถที่จะกระจายตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ก็จะเป็นอ่าสองยกกำลังลบสามคูณกับ a ยกกำลังลบสี่คูณกับลบสามตรงนี้ก็เป็นอ่าลบสิบสอง นะคะ ก็จะเท่ากับนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนแปดคูณกับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง ลบสิบสองก็คูณกันก็จะเป็นหนึ่งส่วนแปด a กำลังสิบสองแบบนี้ค่ะ สำหรับข้อที่สิบก็ตอบได้เลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับแบบฝึกหัด ห้าจุดสอง ข้อที่หนึ่งใหญ่ก็มีเพียงแค่นี้นะคะทุกคนต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่สองใหญ่ได้เลยค่ะ